อัปเดตสต็อกกลางเดือนกรกฎาคม มีรถเข้ามาใหม่ให้พี่ๆเลือกเยอะแยะมากมาย มีรุ่นไหนกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากคันนี้กันก่อนเลยค่ะ Isuzu D-Max Spark EX 3.0S ปี 2023 เลขไมล์แค่ 38,000 ได้ชุดแต่งออฟโรดจัดเต็มพร้อมล้อแม็ก Oasis กับคันนี้ราคาเพียงแค่ 559,000 ค่ะ Isuzu D-Max Spark 3.0S ปี 2022 ราคา 500,000 กว่า คันนี้ไมล์59,000น้องแป้งจัดชุดแต่งหล่อๆมาให้แบบนี้เลยค่ะ Revo 4 Win เราก็มีกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo Single Cab 2.8 NT ปี 2023 เลขไมล์แค่ 30,000 เท่านั้นเองกับราคา 69,000 ชุดแต่งออฟโรดเราก็ใส่ให้เหมือนกันค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กลายแฮมเมอร์ลายสวยๆ อย่างนี้เลยค่ะ ใครอยากได้สีขาวน้องแป้งแนะนำคันนี้ Toyota Revo Single Cab 2.8 NT ปี 2022 กับราคา 69,000 ไมล์แค่ 17,000 เท่านั้นเอง จะเอาไปเข้าสวนหรือทำงานทำเงินก็ได้ค่ะ น้องแป้งแนะนำคันนี้เลยค่ะ กระบะแคปน้องแป้งก็มีให้พี่ๆเลือกทุกรุ่นทุกแบบไม่ว่าจะเป็น Toyota Revo Mitsubishi Titan หรือ Isuzu D-Max ก็มีให้เลือกนะคะ เข้าใหม่สดๆร้อนๆกับกระบะแคปเกียร์ออโต้ต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Revo Cab 2.4J Z Edition คันนี้ปี 2019 เลขไมล์หลักหมื่นราคา 419,000 ค่ะ เดิมๆ clean ๆต้องคันนี้เลยค่ะกับ Toyota Revo 2.4 Entry Z Edition ปี 2022 เลขไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นเอง ราคา 449,000 ค่ะ สายกระบะซิ่งน้องแป้งก็แนะนำคันนี้เลยค่ะกับ Revo Cab 2.4 Entry Z Edition ปี 2022 ราคา 449,000 ไมล์แค่ 68,000 เท่านั้นเอง คันนี้ได้ทั้งล้อแม็กแต่งซิ่งและแร็คความหลบป้ายให้ด้วยค่ะสำหรับสาวกไททันน้องแป้งจัดคันนี้มาให้เลยค่ะ Mitsubishi Titan 2.5 GLX ปี 2022 ค่ะ ราคา 49,000 ไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นเอง ใครสนใจจัดคันนี้ได้เลยค่ะ D-Max Cab แต่งซิ่งน้องแป้งก็มีมาให้ค่ะกับคันนี้เลย Isuzu D-Max Space Cab 1.9S ปี 2022 เลขไมล์60,000 มาพร้อมกับราคาเพียง 449,000 บาทค่ะ ตอนเดียวตู้ทึบน้องแป้งก็มีมาให้ค่ะกับตู้ใหม่แกะกล่องความสูง2เมตร10จดทะเบียนลงเล่มพร้อมใช้งานได้ยาวๆกันเลยค่ะ ใครอยากได้สีขาวน้องแป้งแนะนำคันนี้เลยค่ะกับ Toyota Revo Single Cab 2.4 NT คันนี้เป็นปี 2022 ราคาเพียง 449,000 บาทค่ะ หรือจะเป็นสีเทาดำเราก็มีค่ะกับคันนี้เลย Toyota Revo Single Cab 2.4 NT ปี 2020 เลขไมล์80,000 เท่านั้นเองกับราคาเพียง 439,000 บาทค่ะ ตอนเดียวตู้เย็นน้องแป้งก็มีให้ค่ะกับ Toyota Revo Single Cab 2.4 NT ปี 2023 เลขไมล์90,000 เท่านั้นเอง มาพร้อมกับตู้เย็น MPC คูความสูงเมตร80กับราคาเพียง 619,000 บาทค่ะ หรือใครอยากทำธุรกิจส่วนตัวน้องแป้งก็จัดคันนี้มาให้แล้วค่ะ Suzuki Carry 1.5 MT ปี 2023 คันนี้ราคา 329,000 ไมล์แค่ 2,300 เท่านั้นเองค่ะพี่ๆค่ะ ออกรถกับน้องแป้งเดือนนี้มีสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีขัดเคลือบสีใหม่ฟรีให้ทั้งคัน มีบัตร SRT Family Card ฟรีค่าเรตลอดอายุการใช้งาน และมีบริการฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมงสำหรับพี่ๆคนใดที่สนใจโทรหาน้องแป้งได้เลยค่ะ 0855766250 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ 0855766250 ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ สวัสดีค่ะ